สวัสดีจ้าแฟนคลับตู้ถาพาแซ่บทุกๆคนนะจ้าเด้อมื้อนี้ว่าสิเฮ็ดน้ำขนมซาวจ้า ต้มน้ำร้อนจ้า น้ำร้อนก็เดือดแล้วจ้าตักน้ำร้อนไว้จะเฮ็ดน้ำขนมซาวก่อน เอาละจ้าหม้อเดือดแล้วสิลวกผักบุ้งนะจ้าเด้อ ลวกผักบุ้งกินกับจ้า ผักบุ้งนาจ้าผักบุ้งขาว เอาละจ้า ลวกพอดีแล้วจ้าบาดนี้พอดีแล้ว ลวกแล้วก็นอกน้ำเปล่าน้ำเย็นเลยจ้าน้ำธรรมดาจ้า เพื่อให้สีสันมันงดงามจ้า ตักออกมาแช่น้ำเปล่าไว้จ้า เพื่อให้สีสันมันสวยงามเนาะจ้ะเนาะบ่ให้มันซ้ำเนาะจ้ะเนาะ ตักแช่น้ำเปล่าไว้เลยจ้ะแช่น้ำเปล่าไว้เลย เอาต่อไปก็สิเป็นลวกผักคันจองจ้ะ ผักคันจองลงเลยจ้ะ ลงบึ้มเลยจ้ะ เอาละจ้ะผักคันจองโอเคแล้วจ้ะ ลวกโดนหลายบ่ดีเอาลวกเพราะมันสลบจ้ะลวกเปื่อยหลายมันบ่แซ่บจ้ะ ตักนอกในน้ำเย็นเลยจ้ะ ตักนอกในน้ำเย็นไปเลย เอาละจ้ะซาวผักออกจากน้ำเย็นจ้ะ ซาวผักออกจากน้ำเย็น ลงใส่ถาดไว้จ้ะ บ่ได้เรียงดอกจ้ะ บ่ได้เรียงบ่ได้สวยงามจ้ะ เอาละเดี๋ยวตำแจ่วเอ้ยตำน้ำขนมซาวเนาะจ้ะบาดนี้เนาะ น้ำขนมซาวเนาะจ้ะเนาะบาดนี้ตำน้ำขนมซาวจ้ะ วัตถุดิบ พริกจ้ะพริกแห้งจ้ะพริกแห้งนี่ประมาณจัก40เม็ดจ้ะ พริกแห้งจ้ะ เอาเผ็ดๆให้เผ็ดๆหูดับเลยจ้ะ ใส่ลงไปในครกจ้ะ รากผักชีจ้ะ จัก6 7ราก10รากก็แห้งดีจ้ะมีหลายใส่หลายแห้งหอมจ้ะ ผักชี ต่อไปขิงจ้ะขิงแก่จ้ะ ขิงแก่ขิงแก่แล้วก็มาซอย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 แล้วใส่ในครกเนาะจ้ะเนาะเอาซอยขิงจ้ะ ขิงล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ ขิงใส่จัก สองสามแง่งเด้อจ้ะเด้อ เพื่อความหอมจ้ะ ขนมจีนน้ำซาวน้ำขิงจ้ะ ขิง ตำจ้ะ ตำ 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 เอาละจ้ะ แหลกแน่แล้วจ้ะ แหลกแน่แล้ว เอาซ้ำนี่พอจ้ะ อันนี้น้ำต้มแล้วเด้อจ้ะเด้อ น้ำต้มแล้ว พออุ่นๆจ้ะ ตอนนี้กำลังอุ่นๆ เอาพออุ่นๆ อย่าให้มันร้อนจ้ะ ถ้ามันร้อนก็พักไว้จ้ะ อ้าว ตักเครื่องปรุงลงในน้ำอุ่นเลยจ้ะ น้ำกระเทียมดองใส่ลงไป เพิ่มความหอมหวานจ้ะ หัวกระเทียมดองก็ใส่ลงไปนำจ้ะ สีกสีกใส่ลงไปนำเลยจ้ะ แกะแกะใส่ลงไปเลย น้ำตาลจ้ะ น้ำตาลทรายจ้ะ หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อนพูนจ้ะ เพื่อความหวานละมุนจ้ะ น้ำเค็มจ้ะ น้ำเค็มจวดลงไปเลยจ้ะ บีบเลยจ้ะ บ่ต้องซิดจ้ะ อ้าว บีบลงไปเลยจ้ะ ต่อไปก็ผงวิเศษจ้ะ ผงวิเศษใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่พอประมาณ พอสวยงามจ้ะ โอ้โห รสกลมกล่อมเลยทีเดียวจ้ะ โอ้โห โอเค เผ็ดหูดับจ้ะ ต่อไปเพิ่มความนัวจ้ะ เพิ่มความนัวสูตรตู้ถาพาแซ่บ ที่จริงสูตรดั้งเดิมจะสิบ่ใส่ปลาร้าดอกจ้ะ แต่ว่าสูตรตู้ถาพาแซ่บนี่ สิมาเพิ่มความนัวด้วยปลาร้าจ้ะ ใส่ทัพพีวัดจ้ะ เอาหนึ่งทัพพีจ้ะ สองทัพพีจ้ะ เอาสองทัพพีก่อนจ้ะ ซิมฟังเสียงก่อนนะจ้ะเนาะ ซิมเบิ่งรสชาติก่อน เอาละจ้ะซิมจ้ะ โอ้นัวพี่น้องเลยเอารสชาติยังอ่อนแอจักหน่อย อาจสิได้เพิ่มความนัวอีก2ทัพพีจ้ะ เอา1ทัพพีจัดไป เอาจ้ะทัพพีเครื่องจ้ะ กินเข้มหลายมันสิเป็นโรคไตเนาะจ้ะเนาะ โอ้โหสุดยอดจ้ะ นัวจ้ะนัวพี่น้องจ้ะ เอาโรยผักชีจ้ะ ผักชีโรยหน้าจ้ะพี่น้อง มักแต่แท้ผักชีโรยหน้านี่เนาะ <laughs> โอ้ เอา ว่ากันไปผักชีโรยหน้าก็ว่ากันไปจ้ะ เพิ่มความหอมจ้ะ ความนัว 100% จ้ะพี่น้อง โอเคเดี๋ยวสิไปถึงขั้นการกินแล้วจ้าบัน เดี๋ยวยกเข้าไปกินแล้วจ้ะเนาะเดี๋ยวกินน้ำกันพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้าแฟนคลับตู้ท้าผ้าแซ่บทุกๆคนเด้อพี่น้องป้องปายที่รักทุกๆคน อ้ายพี่พ่อตู้แม่ตู้พ่อส้นแม่ส้น ผู้เฒ่าสำเล็กผู้เฒ่าสำน้อยทุกสุคนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ตู้ท้าผ้าแซ่บสิพามากิน ขนมเซาจ้าข้าวปุ้นซาวจ้า ข้าวปุ้นซาวรสเด็ดของตู้ถาพาแซ่บสูตรพิเศษเลยจ้า มากินกันจ้า น้ำจิ้มรสเด็ดจ้าพี่น้องจ้า น้ำขนมซาวรสเด็ดของตู้ถาพาแซ่บจ้า โอ้ตักลาดเลยเนาะจ้าเนาะ ตักลาดเลยจ้า
เอ้าทำไม ลำไยมีสองถุง
ตักน้ำจิ้มราดเลยจ้าน้ำขนมซาวจ้า โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ย เอาเท่านี้ก่อนจ้า เดี๋ยวค่อยเติมน้ำใหม่เนาะจ้าเนาะ ซาวนี่ขออนุญาตใส่มือเลยจ้าเด้อขนมซาวต้องใส่มือจ้า ใส่มือหยุมเลยจ้า สีสันเป็นตาจวดแท้ๆจ้า โจโก้จ้าโจโก้พี่น้องเอ้ย น้ำลายไหล น้ำลายไหลเวทาน้ำลายไหลลัดนะพี่น้อง
ฮัลโหล
อ้าวจ้าโอ้ย
ฮัลโหล
เรียบร้อยแล้วจ้า
แม่มเนี่ยโดนกางเกงมาอีกแล้วเนี่ย
เอาละจ้าเอาละจ้าซิมก่อนจ้าบัดนี้ซิมก่อน
เอาแต่โทรศัพท์ใส่ในกระเป๋ากางเกงมันแล้วก็โทรออกมาหาแต่เรา
ซิมก่อนจ้าใส่มือได้จ้าขนมซาวจ้า บ่แม่นขนมสดจ้าขนมซาวจ้า <laughs> ขนมสดต้องใส่ซ้อนจ้า ขนมซาวใส่มือได้จ้าเด้อ สุดยอดขออนุญาตเลียมือเลยจ้าเด้อ ผักกับกับสิพี่ ลวกผักขั้นจองจ้า ลวกผักขั้นจอง ลวกผักบุ้งจ้าผักบุ้งหน้า กับแก้มจ้าหนังไก่ทอดจ้า ถั่วจ้าถั่วฝักเหย้าหั่นฝอยจ้า ถั่วฝักเหย้าหั่นๆเนาะจ้าเนาะเอา โรยลงไป บ่แซ่บบาดนี้มันสิแซ่บบาดใดบาดเนี่ย ก็สดน้ำทั้งสดทั้งเศร้าเลยจ้า สดเอาน้ำมันก่อน โอ้คักแน่คักแน่
อุ้ยเป็นแต่เสียบ
สุดยอดยอดเลย ม้วนจ้าม้วน เอาเลยจ้า ขนมเต้าจ้า ขนมซาวสูตรตู้ถาพาแซ่บ มื้อนี้น้ำจิ้มเด็ดขนาดจ้า ซาวจ้าซาว ลวกผักบุ้งจ้า เอาลวกผักบุ้งซาวเข้าไปจ้า ซาวพี่น้องซาว
ตอนนี้เราก็ไปต
อื้อหือ
ำหมูยอให้
สุดยอดหนังยำหนังไก่กรอบๆจ้ะ เศร้าจ้ะเศร้า ม่วนม่วนม่วน สุดเขาโก้ หอมขิงจ้ะน้ำขิง ขนมเศร้าน้ำขิง
ไปกันนะ สี่มือ
แซ่บสุดๆเลย
ที่เสียงเปื่อย
พอดียายสายทองมาพอดี
ต้องกิน มา
มันแซ่บจ้ะ ระวังมันกระเด็นเข้าตาพี่น้องเลย
ไอ้แหม่มมันเป็นอะไรของมัน
หนังไก่
ฮัลโหล ฮัลโหล
หนังไก่ทอด ผักกันจองจ้ะ มัน แซ่บ คำใหญ่หลายจนตาเหลียกทะเลาะ เอาทำไมไปเข้ามานี่ ส่งเข้ามาดิ เดี๋ยวเข้าไปอีก จะได้มีเพื่อน กินคนเดียวอาย <coughs> ไม่มีเพื่อนกิน เศร้าบักคักๆเลยพี่น้องเอ้ยสองม้วนสามม้วนเลย เอาให้มันคำใหญ่ๆจนตาดอนรด <laughs> ว่าไป ไปใส่เลย สวดจานใกล้จะเบิดแล้วจ้า กินกันพอสมควรแล้วเนาะจ้าเนาะ <coughs> เบิดไปจานหนึ่งแล้ว <coughs> ทักทายกันพอหอมปากหอมคอกิน สู่กัน เบิ่งสู่กันฟังเนาะจ้าเนาะเว้าสู่กันฟังเอาสุดท้ายนี่ตู้ถาพาแซ่บก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อจ้าเด้อ กดติดตามให้ตู้ถาพาแซ่บเลยจ้า ให้กำลังใจตู้ถาพาแซ่บเด้อจ้าเด้อ
โอ้ ขาวอ่ะ
ฮักแฟนคลับตู้ถาพาแซ่บทุกๆคนเด้อขอบคุณหลายๆที่ผลักดันที่ให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ท้ายนี้ก็ขอให้ <coughs> แฟนคลับตู้ถาพาแซ่บทุกคนมีความสุขความเจริญร่ำรวยเฮงๆเด้อจ้ะเด้อ สวยๆรวยๆหล่อๆแล้วก็มีสุขภาพที่ดีเด้อสาธุหวัดดีจ้า ขอบคุณจ้า